อืม น่ากินจังขอบคุณครับ เบียร์มาเลย อ่ามาอีกจานนะครับอันนี้เป็นข้าวผัดโคคานะ นี่ทำไมมันน้ำมันมันเยอะจังเนาะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟหัวหินนะ ที่เห็นข้างหน้านั้นก็คือสถานีใหม่นะครับเป็นสถานีลอยฟ้านะที่จะเปิดขึ้นในอนาคตนะครับ ผมเคยขึ้นสถานีแบบนี้ ที่ขอนแก่น เขาจะยกยกระดับขึ้นไปเพื่อ เอ่อแก้ปัญหาจราจรเนี่ยนะครับในช่วงที่เข้าเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับคันนี้นะครับสองห้าสี่ หลังสวนธนบุรีนะครับแต่อันนี้คือรถไฟมันเลทนะครับจากบ่ายโมงเก้านาทีเป็นประมาณบ่ายสองนะครับ ใช่นั่นไงเขานำละ ไปชานชาลาสองนะครับ แต่เราขึ้นชานชาลาเอ่อทางขวามือนะครับ นั่นไงไฟมาแล้วนะเห็นไฟรถไฟปะ นั่นไง อันนี้รถไฟเลทประมาณชั่วโมงนะครับจริงๆต้องขึ้นประมาณบ่ายโมงเก้านาที อ่าแต่ตอนนี้ <laughs> บ่ายสองโมงสิบสามแล้วนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถึงกรุงเทพถ้าวันนี้ ก็น่าจะประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ครับโทษครับ โอ้โหว่าง ว่าง ฝั่งนู้นก็บอกมันจะสะอาด อันนี้มาแดด นี่ลมลงท้ายสุดเลย ไม่มีพัดลม อ๋อนี่ไงสปรินเตอร์อ๋อมีอีกรอบนึงอ่ะ ต้องต้องชอบรถอย่างนี้มากกว่า นี่เป็นทางลง รถไฟ ลอยลอยฟ้านะครับ สถานี ในอนาคตของหัวหินนะ ทางขึ้นประมาณนี้ อันนี้สนามบินนะครับข้างบนตรงนี้เป็นสนามบินเดี๋ยวเราจะลอดใต้อุโมงค์ ที่ข้างบนน่ะเป็นสนามบินนะครับนี่ไง เข้าละ ข้างบนเป็นสนามบินนะครับ โอเค อันนี้เป็นบะหมี่อ่าห่อละสิบบาทนะครับ ขายบนรถไฟนะ อร่อยมากเลยผมแนะนำห่อละสิบบาทเท่านั้นเอง ประมาณสองคำ <laughs> เอาแต่อร่อยมากเนี่ย ขามาเนี่ยผมกินไปแล้วนะครับ สองห่อราคาครับคือตั้งใจมาก สี่ห่อเลยครับจัดไปเลยแล้วก็จะมีตะเกียบ มาเลย
ตะเกียบน่ารักน่ารั
ก็จะเก็บไม้ให้ด้วยอย่างนี้ ตอนนี้ทุ่มทุ่มสามสิบแปดนะครับเพิ่งถึงสถานีตลิ่งชันนะครับ จะมีรถไฟสายสีแดง ที่สถานีนี้นะครับเป็นสถานีเริ่มต้นนะครับ นี่แหละจรัญ
ไม่ทุกทีอะเขาจอดฝั่งโน้น
อ๋อ
ฝั่งก่อนที่จะข้ามถนน
อ่า
คราวเนี้ยเขาจอดฝั่ง
อ๋อให้เราลงทางนี้นะ อ๋อจอดฝั่งนี้โอเค ถึงทุ่มสี่สิบหกนะครับสถานีจรัญนะ ตรงใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์นะครับ อ๋อ สองโบกี้ท้ายอ่ะกำลังลง
เราอยู่ที่เดิมมาดีแล้ว
เออเราไม่รู้นี่นี่เนี่ยครับคันนี้นะที่ผมมา แต่วันนี้มัน ถือว่าเลทประมาณชั่วโมงครึ่งเลยแหละ
อย่าเหยียบหินอันนั้นนะ
จริงๆอ่ะมันต้องมาถึงประมาณหก
ระวังหิน
หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งแต่เนี่ยมันจะสองทุ่มแล้วครับ
เลทมาก
โอเครถไฟไปแล้ว อันนี้เขากำลังจะไปสู่สถานีธนบุรีนะครับ ตรงใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราชนะครับผม จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ